ราชาแห่งวงเวทตอนที่ 164 อาหารกระป๋องขาหมูต้มน้ำแดง ตระกูลใหญ่ทั้งสามทั้งตระกูลลอ ตระกูลชู และตระกูลเย่ พวกเขานั้นทำการปิดกั้นข้อมูลของหอการค้าปาฏิหาริย์มาโดยตลอด แต่ก็ยังมีหลายเรื่องที่ไม่สามารถปิดบังเอาไว้ได้ อย่างเช่น ฉู่เทียนสังหารผู้อาวุโสของสามตระกูลใหญ่ ฉู่เทียนจับตัวเย่เทียนหลางเอาไว้ หรือแม้แต่ฉู่เทียนไล่กองทัพของเย่อูเต๋ากลับมา ทุกๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับหอการค้าปาฏิหาริย์นั้น เป็นไปได้ยากที่จะถูกนำมาลงข่าวในหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นได้ ด้วยการทำเช่นนั้น ข่าวลือต่างๆจึงไม่สามารถกระจายไปทั่วเมือง ซึ่งจะมีกลุ่มคนทั่วไป หรือผู้ฝึกตนในระดับล่าง ที่ไม่รู้จักหอการค้าปาฏิหาริย์หรือบางคนอาจจะรู้มาบ้างแล้วอย่างเลือนลาง แต่สิ่งที่เหล่าสามตระกูลใหญ่ทำขึ้นมานั้น ไม่ได้ช่วยอะไรมากนัก กลับกลายเป็นว่าช่วยเพิ่มกระตุ้นความอยากรู้ของผู้คนเกี่ยวกับหอการค้าปาฏิหาริย์เข้าไปซะมากกว่า และเมื่อหอการค้าปาฏิหาริย์เดินทางมายังรัฐกลาง ไม่เพียงแต่ดึงดูดใจของคนมากมายเท่านั้น แต่มันยังสามารถสร้างความตื่นตะลึงให้กับพวกเขาได้อย่างรุนแรงด้วย เมิ่งหญิงหญิงที่ได้ใช้ลำโพงขนาดใหญ่พูดอยู่ราวๆครึ่งชั่วโมง ตอนนี้ดูเหมือนว่านางจะดูอ่อนล้าและเปียกโชกไปด้วยเหงื่อ หากแต่มันกำลังทำให้เมิ่งหญิงหญิงนั้นรู้สึกภาคภูมิใจอย่างที่สุด ที่อาหารกระป๋องของนางนั้นขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า แนวคิดอาหารกระป๋องนี้เป็นความคิดของนางโดยลำพัง เพราะหลังจากที่หนานกงหยุนจากเมืองเทียนหนานมา ภัตตาคารจึงกลายเป็นเมืองหญิงหญิงที่ดูแลจัดการเพียงคนเดียว โดยที่ภัตตาคาร3แห่งที่เมืองเทียนหนานนั้นก็ได้เป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก มีคนมากมายคับคั่งมาใช้บริการ ซ้ำยังมีการจองล่วงหน้าหลายวันอีกต่างหาก แทบจะไม่มีที่ว่างให้นั่งเลยด้วยซ้ำ ไม่ว่าจะเป็นเหล่าผู้ฝึกตนไร้สังกัดมากมาย หรือเหล่าทหารรับจ้างเองก็คร่ำครวญอยู่หลายคน หากพวกเขาสามารถได้กินอาหารของหอการค้าปาฏิหาริย์ไม่ว่าเวลาไหนหรือสถานที่ใดได้แล้วก็ มันคงจะเป็นการดี เพราะการใช้กระทะวงเวทในการทำอาหารนั้นไม่มีขายในต่างถิ่น ดังนั้นแล้วความคิดที่ร้ายกาจของเมิ่งหญิงหญิงจึงผุดขึ้นมาทันที แน่นอนว่าคงจะไม่มีใครคาดคิดว่าเพียงแค่คำคร่ำครวญของพวกเขาเหล่านั้นจะกลายมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับเมิ่งหญิงหญิงอย่างคาดไม่ถึง แต่ถ้าหากจะกล่าวให้ถูกแล้วก็ เพราะหอการค้าปาฏิหาริย์ต้องการที่จะป้องกันเกี่ยวกับเทคโนโลยีของพวกเขาจะรั่วไหลออกไป ดังนั้นแล้วการคัดคนจึงค่อนข้างพิถีพิถันทำให้การเปิดสาขาเพิ่มนั้นจึงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย ที่จะขยายออกไปได้อย่างรวดเร็ว ด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้ทำให้มีผู้คนมากมายไม่สามารถลิ้มลองรสชาติที่อร่อยอร่อยของอาหารพวกเขาได้ ซึ่งโอกาสในการขายในตลาดที่มีขนาดใหญ่มหาศาลนั้นจะต้องสูญเสียไปเปล่าๆ ทันใดนั้นเอง ความคิดที่เฉิดฉายของเมิ่งหญิงหญิงก็ผุดขึ้นมา หากว่านางสามารถใส่พลังวิญญาณเข้าไปในกระป๋องเหล็กและสามารถทำอาหารได้เลยก็คงจะดี ด้วยวิธีนี้ในการบรรจุและลักษณะพิเศษของอาหารกระป๋องจะทำให้เกิดการตลาดขนาดใหญ่ขึ้นมาเลยไม่ใช่หรอ หลังจากที่พี่สาวของนางเมิ่งชิงอูได้รู้แนวคิดของหญิงหญิงแล้ว นางก็ยอมรับและสนับสนุนอย่างเต็มที่เลย หญิงหญิงจึงได้มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ นางได้ศึกษาหาความรู้จากพ่อครัวมาอีกมากมาย คิดค้นอาหารกระป๋องทั้งกลางวันและกลางคืน จนออกมาสำเร็จได้ ในความเป็นจริงแล้ว เทคโนโลยีเกี่ยวกับอาหารกระป๋องนั้น ไม่ใช่สิ่งที่ซับซ้อนอะไรมากนัก หากแต่มันกลับกลายเป็นผลิตภัณฑ์ชั้นยอดที่ยิ่งใหญ่เลย ที่แน่นอนว่าต่อไปมันจะขาดไม่ได้ ซึ่งมันก็เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจและความสร้างสรรค์ของนางนั่นเอง แน่นอนว่าอาหารกระป๋องนี้เมื่อมันเผยแพร่ออกไปสู่ประชาชนแล้ว ย่อมสั่นสะเทือนกลายเป็นที่สนใจอย่างแน่นอน นับว่าเป็นก้าวแรกของธุรกิจอาหารในรัฐกลางแห่งนี้เลยก็ว่าได้ ทุกตระกูลรวมทั้งตระกูลใหญ่สามารถจับจ่ายซื้อกินได้เลย เหล่ากองทหารต่างๆเองก็สามารถซื้อกักเก็บเอาไว้ มีเหล่าทหารรับจ้างมากมายที่ต้องกลับมาซื้อ เหล่าผู้ฝึกตนไร้สังกัดเองก็ไม่ต่างกัน แม้แต่ประชาชนทั่วไปยังสามารถซื้อกินได้ พร้อมทั้งอาหารดังกล่าวนี้ก็มีรสชาติที่แปลกประหลาดและอร่อยด้วย มันแทบจะจัดการกับข้อด้อยของอาหารที่ต้องใช้เป็นเสบียงเดินทางได้อย่างสมบูรณ์แบบเลย อีกอย่างยังช่วยบรรเทาความเหนื่อยล้าและเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับร่างกายได้อีกด้วย จะมีคนมากมายหลายล้านคนที่ได้รับประโยชน์จากสิ่งประดิษฐ์นี้ เมืองหญิงหญิงที่ดูแลการผลิตอาหารกระป๋องนี้ด้วยตัวของนางเอง แม้แต่เมืองเทียนหนานก็ยังไม่ได้นำออกมาจำหน่าย นางจึงไม่อาจคาดเดาปฏิกิริยาของตลาดได้ว่าจะออกมาในรูปแบบใด ซึ่งนางได้เตรียมนำอาหารกระป๋องนั้นมาเปิดขายในรัฐกลาง เพื่อที่จะใช้เป็นอาวุธเด็ดในการช่วยสร้างชื่อเสียงในรัฐกลางแห่งนี้ต่างหาก แล้วใครจะรู้ล่ะว่ามันจะสามารถสร้างความยินดีและประหลาดใจให้กับคนมากมายมหาศาลนี้ได้ การเปิดขายอาหารกระป๋องในวันแรก ก็ได้รับการสนับสนุนอย่างบ้าคลั่งแล้ว ส่งผลให้เมืองหญิงหญิงนั้นรู้สึกยินดีที่ความพยายามของนางนั้นไม่สูญเปล่าเลย สำหรับอาหารกระป๋องที่ใช้ในการเดินทางไกลนี้ ต่อไปในอนาคต พวกเขาก็ไม่จำเป็นต้องทนกับอาหารแห้งอันแสนจะเอือมระอา และกับรสชาติที่จืดชืด โดยที่พวกเขาไม่จำเป็นต้องห่วงกับสารอาหารที่จะได้รับเลย ซึ่งอาหารแห้งเหล่านั้นก็เสี่ยงที่จะทำให้ร่างกายของพวกเขาทรุดแล้วก็อ่อนแอลงทุกวัน ในสถานที่ที่แห้งแล้ง และที่ที่หาอาหารได้ยากลำบาก ด้วยเนื้ออัดกระป๋องนี้ที่สามารถนำมาแก้มสุราที่ไหนก็ได้ที่พวกเขาไป มันสามารถได้รับความอร่อยอร่อยกับอาหารแห่งปาฏิหาริย์นี้ได้ตลอดเวลา มันช่างเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีประโยชน์เลอค่าระดับอาณาจักรเลยก็ว่าได้ เสียงของเมิ่งหญิงในตอนนี้ก็เริ่มแหบแห้งลงเล็กน้อยด้วยการตะโกนออกไปไม่หยุดหย่อนทว่านางกลับไม่รู้สึกเหนื่อยเลยนางยังคงกล่าวผ่านเครื่องขยายเสียงต่อขอบคุณทุกท่านวันนี้อาหารกระป๋องของพวกเราได้ขายออกไปหมดแล้วสำหรับสหายท่านใดที่ยังไม่สามารถซื้อได้ขอเชิญเข้ามาต่อแถวซื้อใหม่ในวันพรุ่งนี้ด้วยจำนวนที่มีจำกัดดังนั้นใครมาก่อนก็จะได้ก่อนนั่นเอง ฮะอะไรนะขายหมดแล้วอย่างนั้นหรอ ข้ามาต่อแถวกว่า1 ชั่วโมงเลยนะกลับหมดแล้วเหรอเนี่ย เมิ่งหญิงก็รีบกล่าวขออภัยทุกคนออกไป นางได้กล่าวผ่านเครื่องขยายเสียงว่าหอการค้าปาฏิหาริย์ได้เดินทางมาไกลดังนั้นจึงนำอาหารกระป๋องมาด้วยไม่มากนักทว่าทุกท่านไม่จำเป็นต้องกังวลหรอกเพราะหอการค้าปาฏิหาริย์กำลังจัดเตรียมที่จะเปิดทำการในเมืองแห่งนี้และจะทำการสร้างโรงงานเพื่อผลิตโดยเฉพาะขึ้นที่รัฐกลางแห่งนี้ด้วย นอกจากนี้หอการค้าปาฏิหาริย์ของพวกเราจะทำการซื้อเนื้อสัตว์อสูรในราคาสูงเป็นจำนวนมาก เหล่าสหายทหารรับจ้างต่างๆที่ทำการสังหารสัตว์อสูรไปจะไม่เสียเปล่าอีกต่อไปแล้วตราบเท่าที่ทุกท่านสามารถหามาได้ไม่ว่าจำนวนเท่าไหร่พวกเราก็จะรับซื้อและหอการค้าปาฏิหาริย์จะทำการเปิดฟาร์มเพาะเลี้ยงเหล่าสัตว์อสูรอีกเป็นจำนวนมากที่ด้านนอกเมืองด้วยเช่นกันหากว่าใครสามารถจับเหล่าอสูรที่ยังไม่โตเต็มที่ได้แล้วก็หอการค้าปาฏิหาริย์จะรับซื้อในราคาพิเศษจะไม่ทำให้พวกท่านขาดทุนอย่างแน่นอน เหล่าทหารรับจ้างมากมายและเหล่าพ่อค้าขนาดเล็กต่างก็เผยท่าทางดีใจและยินดีเป็นอย่างมาก นี่คือโอกาสทางการค้าขนาดใหญ่เลยของพวกเขา หอการค้าปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเปิดภัตตาคารพลังเวทและโรงงานผลิตอาหารกระป๋องขึ้นในรัฐกลางแน่นอนว่าพวกเขาเองก็ต้องการวัตถุดิบเป็นจำนวนมากด้วยดังนั้นจึงจำเป็นต้องเตรียมการในอนาคตเพื่อที่จะเพิ่มปริมาณขึ้นอีกมากมายนับไม่ถ้วน เพราะในโลกใบนี้นั้นสัตว์ร้ายก็มีมากกว่าจำนวนของมนุษย์หลายเท่านัก ดินแดนที่ครอบครองด้วยสิ่งมีชีวิตที่มีเชาวน์ปัญญานั้นมีไม่ถึง1 ใน 10,000ของพื้นที่ของทวีปแห่งนี้เลยด้วยซ้ำพื้นที่ส่วนใหญ่นั้นจึงเต็มไปด้วยสัตว์ป่าและสัตว์อสูรเป็นจำนวนมากดังนั้นแล้วจำนวนของสัตว์ป่าและสัตว์อสูรจึงมีปริมาณมหาศาลพร้อมยังออกอาละวาดอยู่เป็นประจำด้วย รัฐกลางแห่งนี้เองก็นับว่าเป็นเมืองที่มีคนคับคั่งอยู่ไม่น้อย อีกอย่างยังต้องปะทะกับเหล่ากลุ่มสัตว์อสูรอยู่เป็นประจำเพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อภายในเมืองดังนั้นแล้วจึงมีเหล่าทหารรับจ้างและผู้ฝึกตนไร้สังกัดออกไล่ล่าสังหารสัตว์อสูรเหล่านี้เพื่อยังชีพต่อแต่อย่างไรก็ตามด้วยจำนวนของมันนั้นมีปริมาณที่มากจนเกินไป และที่สำคัญที่สุดสิ่งที่ไร้ประโยชน์ที่สุดของสัตว์อสูรก็คือเนื้อของมันนั่นเองคนในยุคนี้ยังไม่สามารถนำเนื้อของสัตว์อสูรไปปรุงอาหารได้ มีเพียงแค่หอการค้าปาฏิหาริย์เท่านั้นที่สามารถนำมาทำได้เป็นครั้งแรกและด้วยการปรากฏของหอการค้าปาฏิหาริย์ในครั้งนี้กลับเปลี่ยนสถานการณ์ดังกล่าวไปในทันที เนื้อสัตว์อสูรนับตั้งแต่นี้ไปจะมีราคาที่สูงขึ้น และยิ่งการทำอาหารด้วยพลังเวทของพวกเขานั้นกลายเป็นที่นิยมมากเท่าไหร่ ปริมาณเนื้อสัตว์อสูรก็จะยิ่งมีมากมายขึ้นเท่านั้น ยิ่งพวกเขาไล่ล่าสังหารสัตว์อสูรไปมากมายเท่าไหร่ ก็จะทำให้พวกเขาสามารถได้รับผลกำไรกลับมามากมายอีกด้วยเช่นกัน ผลประโยชน์ที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ มีเหรอจะทำให้พวกเขาปฏิเสธได้ หลังจากที่ทำการขายอาหารกระป๋องหมดแล้ว เมืองชิงอู่ก็เริ่มทำการจับฉลากชิงโชค ยินดีกับท่านด้วย ท่านได้รางวัลที่3 เป็นยันเวทในระดับหนึ่งของหอการค้าปาฏิหาริย์ ยินดีกับลูกค้าผู้นี้ด้วย ท่านได้รางวัลที่3 เป็นน้ำยาของหอการค้าปาฏิหาริย์ ทุกๆคนที่ทำการซื้ออาหารกระป๋อง ต่างก็มีโอกาสได้ชิงโชค ซึ่งคนที่ได้รับรางวัลนั้นมีสูงเป็นอย่างมากเลย รางวัลต่ำสุดที่ได้รับนั้นก็เป็นมีดสั้น หรือกระบี่สั้นที่หลอมจากเหล็กกล้าเป็นที่ระลึก ทว่าก็มีคนเป็นจำนวนมากที่ได้รับยันเวทแล้วก็น้ำยา ซึ่งเป็นสินค้าที่มีราคาเป็นอย่างมากเลยทีเดียว หอการค้าปาฏิหาริย์นั้นได้เตรียมของสัมมนาคุณมาหลายหมื่นเหรียญในทุกวันที่พวกเขาจัดกิจกรรมดังกล่าว ด้วยผลตอบแทนที่ได้รับเป็นอย่างมากแล้ว ทำให้คนทั่วเมืองต่างก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้น นี่คือกิจกรรมหนึ่งที่เมืองชิงอู่วางแผนเอาไว้ พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นการสร้างภาพพจน์ที่ดีต่อคนเป็นจำนวนมาก ให้มองหอการค้าปาฏิหาริย์ดีขึ้น ทรัพยากรที่แข็งแกร่งจะทำให้พวกเขามีชื่อเสียง พร้อมทั้งเติบโตได้อย่างรวดเร็ว อีกอย่างยังสามารถเพิ่มชื่อเสียงของสินค้าให้กับพวกเขาอีกด้วย สำหรับภัตตาคารของพวกเขานั้นจะเปิดทำการในไม่ช้าในอีก8หรือ10วันในเร็วๆนี้ ด้วยการใช้อาหารกระป๋องที่มีลักษณะพิเศษ พร้อมกันนั้นยังมีรางวัลมากมาย ดังนั้นแหละ นี่คือการดึงดูดใจให้ประชาชนมากมายสนใจในการค้าของพวกเขา ยินดีด้วย ท่านได้รางวัลที่1 ได้รับเม็ดยาฉีเหลียนของหอการค้าปาฏิหาริย์ ในเวลานั้นเมื่อได้ยินเสียงประกาศนี้ ฝูงชนถึงกับส่งเสียงอื้ออึงเลยทีเดียว สินค้าอื่นๆของหอการค้าปาฏิหาริย์นั้น พวกเขาไม่ค่อยรู้จักนัก หากแต่เม็ดยาฉีเหลียนเนี่ย กลับมีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก มันถูกขายในตลาดใต้ดินที่มีราคาที่สูงมาก หากว่าใครได้รับเม็ดยาฉีเหลียนเพียงเม็ดเดียว ก็ทำให้พวกเขาร่ำรวยขึ้นมาได้เลย ยินดีด้วย ยินดีด้วย ท่านได้รางวัลพิเศษที่สุด ได้รับหีบเสียงรุ่นแรกของหอการค้าปาฏิหาริย์ เป็นสินค้าที่มีจำนวนจำกัด นอกจากนี้ท่านยังได้แผ่นเสียงหลักสูตรการเรียนพื้นฐาน1แผ่น สามารถที่จะเล่นได้ถึง10ครั้งเลย โอ้ เสียงของผู้คนในตอนนั้นก็กระหึ่มด้วยความยินดี หีบเสียงงั้นเหรอ นี่ไม่ใช่อุปกรณ์ของห้องเรียนกิเลนหรอกเหรอเนี่ย สำหรับคนยุคนี้ที่จริงแล้วนั้นแผ่นเสียงหลักสูตรพื้นฐาน มันถือว่ายอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก ถึงมันจะเป็นเพียงแค่หลักสูตรเบื้องต้นที่สุดก็เถอะ มันก็ยังนับว่าเป็นสมบัติที่ยากจะประเมินค่าได้เลย ทุกคนที่ได้ยินต่างก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้น ส่งเสียงอื้ออึงไปทั่วบริเวณ รางวัลชิงโชคในครั้งนี้นับว่ายอดเยี่ยมนัก นอกจากจะได้อาหารกระป๋องที่ล้ำค่าไปแล้ว ยังได้รางวัลติดไม้ติดมือกลับไปด้วย เมื่อภัตตาคารพลังเวทเปิดทำการเมื่อไหร่ บางทีคงมีผู้คนเดินทางมามากมายล้นหลาม จนไม่มีที่ยืนเป็นแน่ มันช่างยากที่จะจินตนาการถึงได้เลยจริงๆ ท่านหญิง ข้ากลับมาแล้ว พี่ฮู ช้ามากเลยรู้ไหม นี่ท่านไม่ได้อาหารกระป๋องมาเลยหรือไง ก็ข้าไม่ได้เข้าไปตั้งแต่ตอนแรกนี่นา มีคนมากมายจนเกินไป ขนาดว่าข้าที่อยู่แถวในก็แทบจะไม่ได้ขยับเลย ซึ่งมันก็ถูกขายไปจนหมดก่อนที่จะถึงข้าเลยด้วยซ้ำ ใบหน้าของเซี่ยงหูดูหดหู่ และก็ถอนหายใจออกมา ธุรกิจของหอการค้าปาฏิหาริย์เนี่ยได้รับความนิยมจริงๆ แต่ท่านหญิงไม่ต้องตกใจหรอกนะ ข้าได้ใช้เงินไป10เท่าของราคาเดิมซื้อมาได้2กระป๋องจากทหารรับจ้างที่อยู่บริเวณนั้น ทันใดนั้นเอง ดวงตาของเฟิงไฉเตี๋ยวก็ลุกวาว ไหนไหน เอามาให้ข้าดูหน่อย อาหารกระป๋องนี้ที่ด้านนอกนั้นเป็นหีบห่อเฉพาะของหอการค้าปาฏิหาริย์ที่ด้านในนั้นก็เป็นกระป๋องทรงกระบอกที่ถูกปิดเอาไว้ด้วยทองแดง เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่แปลกประหลาดไม่เคยเห็นมาก่อนเลย และก็ไม่เคยเห็นที่ไหนอีกด้วย ซึ่งทุกกระป๋องนั้นก็ยังมีวงเวทสลักเอาไว้ สามารถที่จะอุ่นอาหารและใช้งานได้ในทันที ที่บนตัวกระป๋องนั้นมีอักษรสลักเอาไว้ว่า อาหารกระป๋องขาหมูต้มน้ำแดง แล้วก็ยังมีอักษรอีกมากมายบรรยายวิธีใช้งานด้วย เฟิงเฉยเตี๋ยได้จับจ้องมองศึกษาตัวอักษรเล็กๆที่เขียนอยู่ด้านล่าง เกี่ยวกับส่วนประกอบเครื่องเทศและวัตถุดิบ ตลอดจนวิธีเปิดและอุ่นอาหารกระป๋องดังกล่าว พร้อมกับระยะเวลาในการจัดเก็บถึง1ปี แม้ว่าสลากจะดูธรรมดาทั่วไป ทว่าก็นับว่าเป็นสินค้าที่เต็มไปด้วยความสร้างสรรค์เป็นอย่างมาก จากที่เห็นท่าทางของคนอื่นๆรอบๆแล้ว เห็นได้อย่างชัดเจนว่ามีความพอใจเป็นอย่างมาก เฟิงเฉยเตี๋ยในตอนนี้ก็เต็มไปด้วยความสงสัยมากมาย ที่ด้านในกระป๋องนี้นั้นจะมีขาหมู3ชิ้นที่หมักเอาไว้ด้วยของเหลวที่เข้มข้นในอัตราส่วนครึ่งต่อครึ่ง ที่ด้านข้างของกระป๋องนั้นจะมีอักขระสลักเอาไว้อีกหลายตัว พร้อมกับคำอธิบายเกี่ยวกับการใช้งาน ส่วนผสมด้านในนั้นมีสมุนไพร6ชนิด เครื่องเทศ9อย่าง และวัตถุดิบอื่นๆอีกหลายอย่างด้วย ซึ่งสมุนไพรและเครื่องเทศดังกล่าวนี้ทำให้มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเก็บรักษาได้ถึง1ปี อาหารเหล่านี้เองก็ถูกทำให้สุกแล้ว สามารถเปิดออกและกินได้เลย แต่หากต้องการรสชาติที่ดีขึ้น ควรที่จะอุ่นอาหารดังกล่าวก่อน เฟิงไฉเตี๋ยในตอนนี้ได้จับอาหารกระป๋องไป พร้อมกับแผ่พุ่งพลังวิญญาณลงไปด้านใน ทำให้มีอักษรรูนหลายตัวผุดขึ้นมาบนกระป๋อง ก่อนที่ของเหลวด้านในที่จับตัวกันจะเริ่มเปลี่ยนเป็นของเหลวแล้วค่อยๆร้อนขึ้นอย่างคาดไม่ถึง บางทีคงไม่ต่างกับการนำอาหารไปต้มบนหม้อ โอ้ นี่มันเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมยิ่งนัก หลังจากที่อาหารกระป๋องนี้เริ่มร้อน เฟิงไฉเตียก็ได้กลิ่นหอมฉุยกระจายออกไปทั่ว มันช่างน่าดึงดูดใจจนทำให้น้ำลายสอเลยทีเดียว ในเวลานี้เฟิงไฉเตี๋ยไม่สามารถรักษาภาพพจน์ของตัวเองได้อีกต่อไป นางได้หยิบไปที่ขาหมูน้ำแดงเข้ามากัดใส่ปากตัวเองในทันที ดวงตาของนางถึงกับลุกวาวกลมโตขึ้นมา สำหรับคนอย่างเฟิงไฉเตี๋ยนั้น นางเป็นคนหนึ่งที่ไปกินอาหารมาเกือบทั่วทุกมุมของอาณาจักรแล้ว และยังได้กินอาหารที่อร่อยมากมายมานับไม่ถ้วน แต่ทว่านางไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่า เนื้อสัตว์อสูรนั้นจะมีรสชาติที่อร่อยถึงเพียงนี้ ด้วยเนื้อของสัตว์อสูรนั้นยากที่จะนำมาทำอาหารได้ ไม่ต้องเอ่ยถึงเลยว่าขาหมูนี้ยิ่งเป็นวัตถุดิบที่หยาบเป็นอย่างมาก แต่ถึงกระนั้นขาหมูนี้ที่นำมาทำอาหารกระป๋อง มันกลับเปื่อยยุ่ยนุ่มนวลเคี้ยวได้อย่างง่ายๆ สามารถเคี้ยวได้อย่างกรุบกรอบเลย เนื้อเนี่ยนุ่มลิ้นแล้วก็มีรสชาติที่ดีมากมายนัก ส่วนผสมและเครื่องปรุงต่างๆที่รวมอยู่ด้วยกันนี้ ก็เข้ากันได้เป็นอย่างดี ยิ่งทำให้รสชาติชวนกินยิ่งขึ้นไปอีก เฟิงไฉเตี๋ยไม่สามารถที่จะหยุดกินได้เลยแม้แต่คำเดียว นางยังคงกัดกินขาหมูน้ำแดงไม่หยุดหย่อน ทำให้ปากของนางเนี่ยป่องออกมาเลยทีเดียว นางไม่ได้รักษาภาพพจน์หญิงงามเอาไว้เลยแม้แต่น้อย นี่คืออาหารจานด่วนที่สะดวกสบายเป็นที่สุด และเป็นอาหารจานเนื้อที่น่าพึงพอใจและอร่อยที่สุดด้วย แค่เพียงอาหารกระป๋องเช่นนี้ มันก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้หอการค้าปาฏิหาริย์ได้รับชื่อเสียงมากมายนัก โอ้ รสชาติช่างยอดเยี่ยมจริงๆ เฟิงไฉเตี๋ยทั้งกินทั้งชม คาดไม่ถึงเลยว่ารสชาตินี้มันจะดีขนาดนี้ นี่ เซียงหู มีอีกไหม เซียงหูก็กล่าวออกมาอย่างกระอักกระอ่วน ขออภัยด้วยท่านหญิง อีกกระป๋องข้าก็กินหมดแล้ว สายตาของเฟิงไฉเตี๋ยนั้นแสดงออกมาอย่างผิดหวังอยู่ไม่น้อย ไม่เป็นไร งั้นพวกเราไปหาฉูเทียนกันเถอะ อาจจะมีอาหารกระป๋องที่ยอดเยี่ยมกว่านี้ก็ได้ อาหารดังกล่าวเนี่ยอร่อยมากมายนัก และมันยังช่วยเสริมสร้างร่างกายพร้อมกับพลังฝึกตนได้ด้วย ไม่เพียงแต่มีสารอาหารมากมายที่จำเป็นต่อการฝึกฝน แต่ว่ามันอาจจะต้องกลายเป็นอาหารว่างให้กับพวกเราได้อย่างแน่นอนในอนาคต ฮะ อาหารจานเนื้อนี่เนี่ยหรอเป็นอาหารว่าง สำหรับคนทั่วไปแล้ว มันไม่ใช่ของราคาถูกเลย ราคาต่ำสุดของอาหารกระป๋องที่มีเนื้อสัตว์อสูรในระดับหนึ่งนั้น มีราคาถึง10เหรียญทอง และหากเป็นชนิดที่มีวงเวทอุ่นในตัว ราคาอย่างต่ำก็20เหรียญทองเลยทีเดียว แน่นอนว่าเหล่าเด็กเล็กภายในตระกูลร่ำรวยเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว แต่สำหรับบุคคลทั่วไปหรือผู้ฝึกตนเร่ร่อนนั้น ถือว่ามีราคาที่สูงเป็นอย่างมากเลยทีเดียว หลังจากที่กินเสร็จแล้ว เฟิงเฉเตียก็รีบเช็ดปากของตัวเอง ก่อนที่จะแสดงสถานะที่แท้จริงของตัวเอง และเข้าไปยังภัตตาคารด้านในนั้น